ชายชราขอทานที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยแต่เพียง10 นาทีต่อมาผู้อำนวยการกลับต้องคุกเข่าขอโทษเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความจริงที่ซ่อนอยู่คืออะไรและเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรมาร่วมเปิดโปงความลับที่ไม่มีใครคาดคิดเรื่องราวที่สะเทือนใจและอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ผู้อำนวยการเดินเข้ามาในห้างสรรพสินค้าหรู แสงไฟระยิบระยับสะท้อนบนพื้นกระเบื้องมันเงา อากาศเย็นเฉียบจากเครื่องปรับอากาศแทรกซึมผ่านผิวหนัง เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังกังวานไปทั่วโถง ท่ามกลางผู้คนที่สัญจรไปมาเขาหยุดมองชายชราคนหนึ่ง ชายชรานั่งอยู่ที่มุมเสาเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งมือนิ่งค้างเหนือหมวกเก่าๆที่มีเหรียญไม่กี่เหรียญ ดวงตาผู้อำนวยการหรี่ลงขมวดคิ้วแน่น ขอทานพวกนี้เข้ามาได้ยังไงเขาพึมพำ จากนั้นเสียงตวาดดังขึ้น คุณเป็นขโมยใช่ไหมเอาอะไรไปจากร้านฉัน ทุกสายตาหันขวับมาทางเขา ชายชราเงยหน้าขึ้นสบตากับดวงตาที่เต็มไปด้วยข้อกล่าวหา ริมฝีปากของเขาสั่นระริกแต่ไม่มีคำใดเล็ดลอดออกมา ผู้อำนวยการก้าวเข้าไปใกล้ ตรวจของเขาเดี๋ยวนี้เขาสั่งพนักงานรักษาความปลอดภัย มือหยาบกร้านของชายชราถูกคว้า กระเป๋าเก่าถูกเปิดออกข้างในมีเพียงเสื้อผ้าเก่าๆกับขนมปังชิ้นแข็ง หัวใจผู้อำนวยการเต้นกระหน่ำ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงหญิงวัยกลางคนดังขึ้นเธอสวมเสื้อสูทเรียบหรูแต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความตกใจ ทุกคนหันไปมอง เธอก้าวเข้ามาหาชายชราดวงตาเบิกกว้างมือสั่นเล็กน้อย พ่อทำไมมาอยู่ที่นี่ เสียงกระซิบของเธอเบาหวิวแต่ชัดเจนในความเงียบของฝูงชน ชายชรากับพริบตาก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นแต่หน้าของหญิงสาว ลูกเสียงของเขาแหบพร่า ผู้อำนวยการตัวแข็งทื่อ คุณกล่าวหาพ่อฉันว่าเป็นขโมยงั้นเหรอน้ำเสียงของหญิงสาวเย็นเยียบ เธอหันขวับมามองเขาแววตาเต็มไปด้วยโทสะ เขาไม่ใช่ขโมยเขาเป็นอดีตเจ้าของบริษัทใหญ่ที่คุณรู้จักดี อากาศรอบตัวหนักอึ้ง ใบหน้าของผู้อำนวยการเริ่มซีดลงเหงื่อผุดขึ้นตามไรผม ริมฝีปากเขาสั่นเขาพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ชายชรามองผู้อำนวยการด้วยสายตาอ่านไม่ออก แววตาของเขามีทั้งความเหนื่อยล้าและอะไรบางอย่างที่ลึกเกินจะคาดเดา หญิงสาวหันไปหาพนักงานรักษาความปลอดภัย ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ พนักงานลังเลก่อนจะรีบปล่อยมือจากแขนของชายชรา ร่างของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงนั่งนิ่ง ผู้อำนวยการก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองรัว ไม่อาจเป็นไปได้เขาพึมพำ หญิงสาวสูดลมหายใจลึกข่มอารมณ์ที่กำลังเดือดพล่าน คุณคงไม่รู้สินะว่าเขาเคยเป็นใคร เธอหันไปมองผู้คนที่ยืนมุง บางคนกระซิบกระซาบบางคนเริ่มจำใบหน้าของชายชราได้ เขาคือคุณเอกภพอดีตประธานบริษัทที่คุณทำงานอยู่ เสียงพึมพำดังขึ้นรอบตัว ชื่อของชายชราทำให้บางคนเบิกตากว้าง เขาเคยเป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจยักษ์ใหญ่ก่อนจะหายไปจากวงการอย่างไร้ร่องรอย ผู้อำนวยการตัวชา เขาจำได้แล้ว ใบหน้าชายชราที่แม้จะเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลาแต่เค้าโครงยังคงเดิม นี่คือคนที่เขาเคยชื่นชม คนที่สร้างบริษัทจนยิ่งใหญ่แต่กลับถูกหักหลังและล้มละลาย มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ดวงตาชายชรายังคงมองเขา ไม่มีโกรธไม่มีเกลียด มีเพียงความเงียบที่หนักหน่วง ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะช้าลง ราวกับเวลาหยุดนิ่ง แล้วผู้อำนวยการก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาคุกเข่าลง หัวใจเขาเต้นระรัวมือที่เคยกำแน่นคลายออกชื้นเหงื่อ เสียงรอบตัวเงียบกริบไม่มีใครพูด ดวงตาชายชรามองลงมาแววตานั้นยังคงนิ่งสงบ ผมขอโทษครับ เสียงผู้อำนวยการสั่นเครือ ศีรษะของเขาก้มต่ำจนเกือบแตะพื้น อากาศรอบตัวหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวจ้องมองภาพตรงหน้าดวงตาวาววับด้วยอารมณ์ปะปน ชายชรายังคงเงียบ ไม่มีคำพูดไม่มีการเคลื่อนไหว เพียงแค่มอง เวลาผ่านไปไม่กี่วินาทีแต่สำหรับผู้อำนวยการมันช่างยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์ ในใจเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ ความละอาย และบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ชายชราขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆยื่นมือออกมา มือที่เคยสั่นไหวยกขึ้นช้าๆ และวางลงบนศีรษะของผู้อำนวยการเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยน อุ่นเหมือนแสงแดดยามเช้า ผู้อำนวยการสะอึกหัวใจบีบแน่น เขาไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมอง ฝ่ามือที่เหี่ยวย่นของชายชราลูบผ่านเส้นผมของเขาแผ่วเบา ไม่มีแรงกดไม่มีความโกรธแค้น มีเพียงความเงียบที่ลึกซึ้ง ลุกขึ้นเถอะ เสียงของชายชราแหบพร่าแต่หนักแน่น ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาของเขาร้อนเผา ภาพของชายชราในสายตาเขาเปลี่ยนไป เขาไม่ได้เห็นขอทานอีกต่อไป แต่เห็นชายคนหนึ่ง ชายที่เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดและร่วงหล่นลงมา แต่กลับไม่เคยสูญเสียความสง่างาม ผมทำผิดไปแล้ว ผู้อำนวยการพูดเสียงแผ่ว ชายชราพยักหน้าเล็กน้อย ทุกคนล้วนเคยผิดพลาด ดวงตาของเขายังนิ่งสงบ แต่ลึกลงไปมีบางอย่างที่ยากจะบรรยาย แต่สิ่งสำคัญคือเจ้าเรียนรู้จากมันหรือเปล่า คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัวผู้อำนวยการ เขาไม่รู้ว่าตัวเองนั่งนิ่งอยู่นานเท่าไหร่ แต่รู้เพียงว่าหัวใจของเขากำลังเปลี่ยนไป ผู้คนรอบข้างยังคงเฝ้ามอง บางคนกระซิบกระซาบบางคนสะกดกลั้นความตกใจ แต่ไม่มีใครพูดแทรก หญิงสาวมองดูพ่อของเธอแล้วถอนหายใจเบาๆ จากนั้นเธอก็เอื้อมมือไปจับแขนของชายชราอย่างอ่อนโยน พ่อกลับบ้านกันเถอะ ชายชราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นอบอุ่น แต่แฝงด้วยความเศร้าลึกๆ แล้วเขาก็พูดคำที่ทำให้ทุกคนในที่นั้นต้องหยุดหายใจ บ้านของพ่อไม่มีอีกแล้ว เสียงของชายชราแผ่วเบาแต่ก้องกังวานในโถงห้างที่เงียบงัน หญิงสาวชะงักมือที่จับแขนของพ่อสั่นเล็กน้อย พ่อหมายความว่ายังไง น้ำเสียงของเธอเบาหวิว ชายชรามองเข้าไปในดวงตาของเธอลึกลงไปข้างในเหมือนมองผ่านกาลเวลา ตั้งแต่วันที่ทุกอย่างพังพ่อก็ไม่มีที่ให้กลับไปอีก แววตาของเขามีบางอย่างแตกสลาย ไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวไม่มีใครเหลืออยู่เลย หญิงสาวเม้มริมฝีปากดวงตาเริ่มแดงก่ำ เธอรู้ว่าคำพูดของพ่อไม่ใช่การกล่าวโทษ แต่กลับเจ็บลึกกว่าการตำหนิใดๆ ไม่จริง เธอส่ายหน้าเบาๆจับมือของพ่อแน่นขึ้น พ่อยังมีหนูหนูตามหาพ่อมานานหนูไม่เคยลืมพ่อเลยนะ ชายชรามองเธอรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก แต่ลูกโตแล้วมีชีวิตของตัวเอง พ่อไม่อยากเป็นภาระ หญิงสาวส่ายหน้าเร็วขึ้นน้ำตาหยดแรกร่วงลงบนหลังมือของพ่อ พ่อไม่ใช่ภาระของหนูพ่อคือครอบครัว เสียงของเธอสั่น ทุกคนรอบข้างเฝ้ามองภาพตรงหน้าโดยไม่พูดอะไร แม้แต่ผู้อำนวยการที่ยังคุกเข่าอยู่กับพื้นก็มองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยหัวใจหนักอึ้ง ชายชราเงียบไปนาน เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักบางอย่างในใจ จากนั้นเขาก็ถอนหายใจยาว มือเหี่ยวย่นของเขาเอื้อมไปแตะใบหน้าของลูกสาวเบาๆ ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เธอต้องกลั้นสะอื้น แต่พ่อลืมไปแล้วว่าการเป็นพ่อที่แท้จริงต้องทำยังไง หญิงสาวปิดปากตัวเองน้ำตาไหลอาบแก้ม บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอึดอัดปนเศร้า แม้แต่ผู้อำนวยการเองก็รู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ เขารู้แล้วว่าเรื่องราวของชายชราคนนี้ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมทางธุรกิจ แต่มันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่สูญเสียทุกสิ่ง รวมถึงตัวตนของตัวเอง แล้วในขณะที่ความเงียบกำลังกลืนกินทุกอย่าง ชายชราก็พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องกลั้นหายใจอีกครั้ง พ่อไม่แน่ใจว่ายังสมควรได้รับโอกาสนั้นหรือเปล่า เสียงของชายชราแผ่วเบาแต่กรีดลึกลงไปในหัวใจของหญิงสาว เธอส่ายหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พ่อพ่อพูดอะไรแบบนั้นไม่ได้ เธอกุมมือของเขาไว้แน่นขึ้นราวกับกลัวว่าเขาจะหลุดลอยไปอีกครั้ง ไม่มีใครพรากความเป็นพ่อไปจากพ่อได้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน น้ำเสียงของเธอหนักแน่นแม้จะสั่นเครือ ชายชรามองเธอรอยยิ้มเศร้าปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่พ่อเคยละทิ้งทุกอย่างไปแล้ว ดวงตาของเขาหลุบต่ำมองมือตัวเองที่สั่นไหว ในวันที่พ่อสูญเสียทุกอย่างพ่อก็ปล่อยมือจากครอบครัวไปด้วย หญิงสาวสะอึกหัวใจราวกับถูกบีบแน่น แต่พ่อกลับมาแล้ว เธอจับมือของเขาแน่นขึ้นจนชายชรารู้สึกถึงไออุ่นนั้น และหนูก็อยู่ตรงนี้ น้ำตาของเธอไหลรินแต่รอยยิ้มกลับปรากฏขึ้นบนใบหน้า กลับบ้านกับหนูเถอะนะพ่อ เสียงรอบตัวเงียบงันไม่มีใครกล้าทำลายช่วงเวลานั้น ผู้อำนวยการที่ยังคงคุกเข่าอยู่กำมือแน่นดวงตาเต็มไปด้วยอารมณ์ปะปน เขารู้แล้วว่าความผิดพลาดที่แท้จริงของเขาไม่ใช่แค่การกล่าวหาชายชรา แต่เป็นการตัดสินใครบางคนโดยไม่เคยมองให้ลึกลงไป ชายชราหลับตาลงสูดลมหายใจเข้า เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าที่เขาเคยคิดว่าสูญเสียไปนานแล้ว จากนั้น เขาก็ค่อยๆพยักหน้า หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา เธอค่อยๆประคองพ่อของเธอลุกขึ้นจากพื้น เสียงรอบตัวเริ่มกลับมาเสียงกระซิบกระซาบเสียงถอนหายใจเบาๆ ผู้คนค่อยๆสลายตัวแต่ไม่มีใครลืมภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นตรงหน้า ชายชราเดินออกไปพร้อมกับลูกสาว ทิ้งให้ผู้อำนวยการยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจของเขาหนักอึ้ง เขารู้แล้วว่าคำขอโทษของเขาอาจไม่เพียงพอ แต่เขาก็รู้เช่นกันว่า บางครั้งโอกาสครั้งที่สองไม่ได้เป็นเพียงของขวัญสำหรับคนที่ได้รับ แต่มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่มอบให้เช่นกัน ผู้อำนวยการยังคงนั่งอยู่กับพื้นรู้สึกถึงน้ำหนักของสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น หัวใจของเขาเต้นช้าลงแต่กลับหนักอึ้งกว่าที่เคยเป็น เขามองตามแผ่นหลังของชายชราและลูกสาวที่ค่อยๆเดินออกจากห้าง ไม่มีใครพูดอะไรไม่มีการหันกลับมามีเพียงเงาของพวกเขาที่ทอดยาวใต้แสงไฟ ในตอนนั้นเอง ผู้อำนวยการรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แผ่ซ่านอยู่ข้างใน เขาเคยคิดว่าตัวเองมีทุกอย่างอำนาจตำแหน่งและความน่าเชื่อถือ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า สิ่งเหล่านั้นไม่มีความหมายเลยหากขาดความเป็นมนุษย์ เขาก้มมองมือของตัวเองมือที่เคยชี้กล่าวหาโดยไม่ไตร่ตรอง มือที่เคยกำแน่นด้วยอำนาจแต่ในที่สุดก็ต้องสั่นระริกด้วยความละอาย เขาปิดตาลงหายใจเข้าลึกๆ แล้วลุกขึ้นช้าๆ ขาทั้งสองข้างรู้สึกหนักราวกับก้อนหิน แต่ทุกย่างก้าวที่เขาเดินออกไปจากที่ตรงนั้นกลับรู้สึกเหมือนกำลังเดินออกจากตัวตนเก่าของตัวเอง สายตาของผู้คนที่ยังเหลืออยู่จับจ้องมาที่เขา บางคนมองด้วยความเห็นใจบางคนมองด้วยความเฉยชา แต่เขาไม่ได้สนใจอีกแล้ว เขารู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป วันพรุ่งนี้ เขาจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ในฐานะผู้อำนวยการผู้มีอำนาจ แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่รู้จักถ่อมตนและพร้อมจะมองเห็นคุณค่าของคนอื่นมากกว่าการตัดสินเพียงเปลือกนอก และนั่น อาจเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา